อากาศหนาวๆที่ผ่านมาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ ส่วนเรานั้นไปเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียว หนึ่งในอำเภอที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะ ทั้งอากาศเย็นบรรยากาศดี และหนาวๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยกับการไปเที่ยวสวนดอกไม้ฤดูหนาว อ๋อแต่ตอนที่เทปนี้ออนออกไปอาจจะหมดหนาวแล้วก็ได้นะ
โอ้โห เห็นวิวทิวเขาแบบนี้ ดอกไม้แบบนี้ อื้อหือ
และนี่คือการมาเยือนอำเภอวังน้ำเขียวแห่งจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีสวีดัสสวัสดีนะฮะก็เจอกันอีกแล้วนะฮะแบบช่อง Get Go On นะตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะซึ่งในทริปนี้เราบอกกันว่าเราจะมาเที่ยวแบบชิลๆนะฮะแบบไม่ได้เร่งรีบอะไรมาเสพบรรยากาศนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเพราะว่าเนื่องด้วยอากาศนะครับตอนนี้บอกเลยว่าอากาศเย็นมากเย็นฉ่ำๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะฮะมาแวะทานข้าวทานอาหารก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวที่แรกกันนะโอเคเอ้ยอีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่รับชมอยู่นะฮะแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
จังหวัดนครราชสีมาหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าโคราชนะครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เยอะมากๆเลยนะซึ่งมีอำเภอมากถึง32อำเภอและครั้งนี้เราก็ได้เลือกเดินทางไปที่อำเภอวังน้ำเขียวกันนะซึ่งวังน้ำเขียวนะครับก็จะเป็นอำเภอที่อยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดโคราชนะครับและผมก็เคยสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกกันว่าวังน้ำเขียวผมก็เลยไปหาข้อมูลมาครับซึ่งเขาบอกกันว่าชื่อวังน้ำเขียวเนี่ยมาจากสภาพภูมิประเทศของที่นี่ครับสมัยก่อนพื้นที่ในแถบนี้เนี่ยจะมีวังน้ำที่ใสสะอาดมากๆงดงามเป็นธรรมชาติแล้วสายน้ำนั้นใสจนมองเห็นเงาสะท้อนสีเขียวของต้นไม้เลยนะจึงได้เรียกพื้นที่นี้กันว่าวังน้ำเขียวนั่นเองและอำเภอวังน้ำเขียวเราสามารถไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะแต่ถ้าช่วง high season ของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนครับ
และแล้วเราก็มาถึงที่แรกนะครับ ที่นี่มีชื่อว่า Curve Cafe นะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่บนเนินเขาอ่ะด้านหลังผมนะฮะ มีเสียค่าเข้านะคนละ 40 บาทนะครับ เด็กต่ำกว่า 10 ปีเข้าฟรี นะแล้วก็เอาไปเป็นส่วนลดได้เต็มจำนวนใช่ไหมครับอ่ะก็เอาไปเป็นส่วนลดได้เต็มจำนวนนะ โอ้โห หน้ามืดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันไป โหผมว่าเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากอะตอนนี้อากาศฉ่ำมากนะเย็นฉ่ำมาก แล้วก็เห็นไหมจะเป็นแบบแนว glamping อะ มีโซน outdoor โซน indoor อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีโต๊ะ นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีพวกร่มด้านบนเป็นผ้าขึงไว้โอ้ยอากาศเย็นอะตอนนี้มีลมอยู่เห็นไหมทุกคน เห็นสังเกตจากผ้าเนี่ยนู่นๆก็ได้ โอ้สุดยอด ตอนนี้นะฮะก็สั่งเครื่องดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็นี่ จะเป็นชาเย็นเหมือนเดิมเฮ้ยโลโก้เขาออกแบบน่ารักเดียวดูดิ มีแบบลายตัวเขียนอะไรอย่างเงี้ยประวัติวาดเอ้ยสวยดี สังเกตสีจากชานะน่าจะเข้มแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าสายเข้มเนี่ยห้ามพลาดนะแล้วก็ดูวิวด้านหลังของผม เป็นไงด้านหลังเป็นตัวคาเฟ่ใช่ไหมแล้วก็ด้านหน้า คือ ทิวเขาแบบนี้นะพร้อมแบบแสงแดดอ่อนๆแล้วก็มีลมพัดเบาๆ เป็นไงระวังจระเข้ห้ามลงเล่นน้ำ อะไรครับเนี่ย และตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำสันกำแพงนั่นเอง บอกเลยว่าวิวดีมาก ตอนนี้บอกเลยว่าที่ผมมาประมาณ 5 โมงเย็นคือมีแดดอ่อนๆนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกคือแบบ โคตรดีโคตรฟินนะฮะนี่ พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ปึ๊บ โอ้โหแต่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับดีมากจริงๆอ่ะ ใครที่จะมาตามผมแล้วก็ search ได้เลยอ่างเก็บน้ำสันกำแพงจริงๆมันก็จะมีแบบจุดจอดรถแต่ละจุดนะแต่เราเลือกมาจอดที่สันกำแพงนั่นเองโอ้โหบอกเลยว่า ดีงามพระราม 8
These days are running slow. Sunsets and shores far from home.
และนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำสันกำแพงบอกเลยว่าโคตรดีเวลกูดมากมาตอนเย็นนะครับบรรยากาศดีมากนะลมเย็นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ด้วยโห สุดจริง ต่อไปเราจะไปที่พักนะฮะที่พักวันนี้นะเราเลือกเป็นหาวเป็นดาวเป็นเดือนแคมป์นะก็จะมีทั้งคาเฟ่ในนั้นมีบ้านพักเป็นหลังแล้วก็จะมีกางเต็นท์ด้วยไป เดี๋ยวไปชิลๆในบ้านพักกัน ปิดท้ายด้วย อ่างเก็บน้ำสันกำแพงโอ้โห ไปที่พักของเรากันครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ประมาณ 5:30 ที่พักมีชื่อว่าหาวเป็นดาวเป็นเดือนแคมป์นะ เก็บของก่อน และนี่ก็เป็นที่พักของเราในวันนี้นะฮะจะเป็นหลังแบบนี้นะ มีรั้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมพาดูข้างในกัน คือตอนนี้มันมืดแล้วนะผมมาถึงช่วงค่ำพอดีนะฮะ จะมี1เตียงนะฮะมี โคมไฟมีที่โต๊ะวางหัวเตียง มีโต๊ะเครื่องแป้งนะมีตู้เย็นมีผ้าเช็ดตัวแล้วก็ นี่ห้องน้ำ ราคาที่ผมจองมาเนี่ยก็คือ 1,790 บาทต่อคืนนะแต่จริงๆตรงนี้ก็จะมีหลายหลังนะแล้วมีโซนที่เป็นแคมปิ้งด้วยนะฮะเป็นแบบเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยมีหมูกระทะมีอาหาร เรียบร้อยซึ่งวันที่ผมมาเนี่ยเขาบอกว่าสั่งอาหารก่อน 6 โมงเย็น นะครับแล้วก็สั่งหมูกระทะมาชุดหนึ่งเดี๋ยวนั่งกินด้านหน้า ก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะกินหมูกระทะ ตรงนี้หน้าบ้านเรา ก็คือพี่เขา เอาโต๊ะมากางให้เรียบร้อยพร้อมเก้าอี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมีจุดยากันยุงให้ด้วย อากาศเย็นมากอากาศแบบฉ่ำๆอ่ะผมดูในอุณหภูมินะตอนนี้ประมาณ23นะช่วง 6 โมงเย็น23 องศา เฮ้ย จับเลยเหรอไม่กลัวเลยเหรอระวังนะระวังหมับเข้าให้นะ ฮะระวังโดนหมับเข้าให้นะ นี่ วิวนอกบ้านตรงนู้นจะเป็น วิวเขาแล้วก็เป็นลานจัดคอน เป็นลานจอดเป็นลานจัดจอดคอนเสิร์ตเป็นลานจัดคอนเสิร์ตแล้วก็วิวเขาโอ้โหแสงหลังเขา ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับค่ำนี้เดี๋ยวนั่งกินหมูกระทะ ใช้บรรยากาศชิวๆ23 องศาช่วง 6 โมงเย็นโอ้หน้ามืด23 องศาช่วง 6 โมงเย็น โอ้ อร่อยไหม ไม่แบบมาละ30อ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับก็ไม่เช้าหรอก 9:30 แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูที่พักรอบๆนะว่า มีอะไรบ้างนะซึ่งเขาสามารถกางเต็นท์ได้แล้วก็มีคาเฟ่ในตัวแล้วก็จะพาดูห้องพักอีกรอบนะฮะนี่จะเป็นห้องพักของเรานะฮะเป็นหลังแบบนี้แล้วก็จะมีรั้วเรียบร้อยกั้นเป็นโซนส่วนตัวแล้วก็จะมีน้องหมาแถมมาตัวหนึ่งที่ใส่แพมเพิร์ส อ้าวไปแล้วบ๊ายบาย แล้วก็โซนด้านหน้าจะเป็นตัวคาเฟ่หาวนะโซนตรงนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับนี่ใครที่กางเต็นท์ก็จะกางแถวนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาแบบที่ทุกคนเห็นนะฮะ แบบนี้โอ้โห สุดยอดแล้วคือตอนนี้บอกเลยว่าอากาศเย็นมากนะฮะ22 องศา โอ้โคตรดี ดีมากทุกคน ให้โยกเหรอ โยกเยกโยกเยก อากาศเย็นๆเย็นมากอากาศมันก็ไม่ได้หนาวไอ้นี่นะแต่มันแบบฉ่ำๆอ่ะ
อากาศมันเย็นไงแล้วต้มมันอุ่น ลมมันแรงอะ
ลม
ลมมันพัดความเย็นมาใส่เรา
แบบใช่ลมพัดเย็นสบายดีอ่ะแล้วตอนนี้ก็ทานอาหารตรงโดมส่วนกลางนะครับไม่ได้ทานที่ห้องแล้วก็มีพนักงานต้อนรับมาหนึ่งตัว จิโกจิโกผู้ใส่แพมเพิร์ส อ้าวไม่สนใจ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของขึ้นรถนะฮะก็กำลังจะไปอีกที่หนึ่งผมอยากจะบอกว่า location ที่พักที่เราพักวันนี้คือแบบดีมากอ่ะมันอยู่กลางแบบกลางทิวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีโซนหลายโซนไม่ว่าจะเป็นกลางเต็นท์มีคาเฟ่นะฮะแล้วก็จะมีบ้านพักเป็นหลังแล้วก็หมูกระทะเมื่อคืนเนี่ยไม่แพงนะเซตละ390ผมว่าเฮ้ยอิ่มอ่ะผักก็ให้มาแบบเบิ่มๆเลยแล้วก็จะมีเรื่องของอะไรอ่ะน้ำแข็งเป็นถังใหญ่เลย นั่นแหละ390ถูกมากนะฮะใครมาเนี่ยอย่าลืมสั่งนะ3ชั้นเนื้ออะไรให้เยอะดีแล้วก็อีกที่หนึ่งวันนี้ที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นไฮไลท์คือจะเป็นสวนดอกไม้นะครับเป็น 3D Flower Maze ที่เดียวในเมืองไทยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยไปเดินทางครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกไม้ฟลอร่าปาร์คนะอยู่ในวังน้ำเขียวนะก็จะเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ใช่ไหมแล้วก็จะมีดอกไม้หลากหลายนานาชนิดนะรวมไปถึงเทคโนโลยีที่เขาใช้ในการจัดแสดงดอกไม้ด้วยแล้วก็มีอีกอันนึงนะคะที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือ 3D Flower Maze นะฮะที่เดียวในเมืองไทยแต่พื้นที่ที่ผมดูรอบๆโหคือใหญ่มากไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
และนี่คือฟลอร่าพาร์คตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่ก็จะเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่เลยนะ มีพื้นที่เยอะมากๆ ความแตกต่างของที่นี่นั้นก็คือจะมี 3D Flower Maze หรือวงกตดอกไม้ที่เดียวในไทยนะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีอีกหลายๆโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนรถพาร์คสวนดอกกุหลาบ มีโซนห้องฉายหนังนะครับ หรือ Immersive Experience นะฮะ คือจะใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอ มีมุมพักผ่อนสำหรับเด็กๆ แล้วก็สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับ ก็จะมีค่าบำรุงสวนนะครับ คนละ 200 บาท เข้าชมฟรีทุกโซนนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้เขาก็จะจัดแสดงถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น และเช่นเดิมครับ ตอนที่เทปนี้ออนออกไปอาจจะเลยวันที่ 28 ไปแล้ว ดองคลิปอีกแล้วครับท่าน
นี่แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในสวนแล้วนะครับ คือจะบอกว่ามีค่าบำรุงรักษาสวนนะก็ตามราคาที่เห็นนะฮะคนละ200 บาท ผู้ใหญ่นะ ก็พวกดงพวกเด็กเนี่ยก็ตามราคาที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะ นี่เขาก็จะมีป้ายให้เล่นแต่ละจุดด้วยนะ เราสามารถสแกน QR code ได้เดี๋ยวผมลองเล่นเลยดีกว่า น่าสนุก ไหนลองสแกนเล่นดูสิ ขึ้นมาแล้วปึ๊บ ค้นหาพื้นที่อ๋อ ค้นหาพื้นที่มีอะไรอ่ะ เฮ้ย หาไม่เจอ อยู่ไหนอ่ะ เอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว แต่เพื่อเล่น อ๋อ เป็นอีโมจิ อีโมคอน เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นมัสคอตขึ้นมา อ๋อ มีเสียงด้วยอ่ะ เอ้ย แจ๋ว เมื่อกี้ถามน้องเจ้าหน้าที่ด้านหน้านะ เขาบอกว่าจะมีอยู่ 2 จุดนะ ก็มีจุดนี้ที่เราสามารถเดินมาได้เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นสวนกุหลาบนะฮะ ซึ่งสวนกุหลาบเนี่ยจะมีรถรับส่งจะไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ แต่โหบอกเลยว่า สุดยอด เดินตรงไปจะเป็นห้องฉายหนังแล้วก็เขาวงกตดอกไม้นะ ไปกันต่อ Immersive Experience ดื่มด่ำในโลกดอกไม้สุดเหนือสุดจินตนาการ นี่จะเป็นห้องฉายหนังนะฮะ ไป go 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 และนี่คือ Immersive Experience ครับ บอกเลยว่าดี ทางออกไปเขาวงกตดอกไม้ป่ะ ช่วย โอ้ สุดยอด โอ้โห เห็นวิวทิวเขาแบบนี้ ดอกไม้แบบนี้ อือหือ เราจะลงบันไดไปกันต่อที่ด้านล่างสวนดอกไม้ และตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ด้านล่างของสวนดอกไม้แล้ว จะเป็น แบบนี้ และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของสวนฟลอราพาร์คนะ แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยนะแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดสวนดอกไม้ฟลอร่าพาร์คนะเดี๋ยวเรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งนะฮะอีกที่หนึ่งจะเป็นสวนดอกกุหลาบซึ่งเขาประกาศแล้วว่าเฮ้ยรถรางกำลังจะมานะฮะเขาจะประกาศล่วงหน้า10 นาทีเพื่อให้เราได้เตรียมตัวนะเดินออกไปขึ้นรถรางป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โอ้ยมืด โอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่โซนดอกกุหลาบครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกกุหลาบนะหรือ Rose Park ซึ่งเรานั่งรอบบ่ายโมงครึ่งมาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถมารับเราอีกประมาณบ่ายสองอีกครึ่งชั่วโมง นะโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ และตรงนี้ที่ผมเดินมาถึงก็คือบันไดกุหลาบนั่นเอง feel ดีมากบรรยากาศดีมากอะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็คือโซน Rose Park นะก็จะเป็นโซนพวกสวนดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้ข้างในก็จะเป็นอย่างที่ผมรีวิวให้นะฮะก็มาถ่ายรูปอะไรกันได้อากาศดีนะบรรยากาศเย็นๆที่ผมมาตอนนี้ก็รอรถให้เขามารับ โอเคฮะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือสวนดอกไม้ฤดูหนาวที่ฟลอร่าพาร์ควังน้ำเขียวนะฮะในทริปนี้เนี่ยเราก็จะได้มาเที่ยวแบบครอบครัวนะคือวังน้ำเขียวเป็นหนึ่งในอำเภอที่ผมรู้สึกผมชอบมากเลยนะเพราะว่าเนื่องด้วยอากาศใช่ไหมแล้วก็ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่ผมมาอากาศมันก็เย็นจริงนะฮะมันเย็นฉ่ำๆสบายดีที่แรกที่เราได้ไปเนี่ยคือคาเฟ่นะฮะถ่ายรูปน่ารักมากนะฮะแล้วก็อ่างเก็บน้ำสันกำแพงซึ่งอ่างเก็บน้ำจุดนี้มันมีเขาเรียกว่ามันมีทางเดินหลายจุดนะก็จะมีลำพะเพิงนะฮะแต่ที่เราแวะไปเนี่ยก็จะเป็นสันกำแพงนะบอกเลยว่าสุดยอดมากวิวดีนะฮะวิวสวยชิลมากน้ำนิ่งสงบลมเย็นสบายแต่ระวังจระเข้ด้วยนะคือมีมาได้ไงไม่รู้ซึ่งผมมาไปผมไม่ได้เจอหรอกนะฮะแล้วก็เข้าที่พักนะฮะหาวเป็นดาวเป็นเดือนแคมป์นะลองไปกันได้วิวดีนะฮะแล้วก็มาที่นี่วันรุ่งขึ้นก็คือสวนดอกไม้ฟลอร่าพาร์คที่วังน้ำเขียวยังไงก็ลองแวะมาเที่ยวกันได้นะครับถ้าใครยังไม่รู้จะมาเที่ยวไหนวังน้ำเขียวเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย